เราเนี่ยสายตาดีเนาะ
ตกตกตก
ไอ้ น้ำเหนือ
อ่ะ มานี่แล้วมานี่แล้ว นอกจากเจอตุ๊กแกเจอกิ้งก่าแล้วเจออะไรอีก
เด็กกา
เอาแล้วจะไปหอมกันสิลูก นี่มีลูกตั้ง3 คนเดี๋ยวกลับไปผมขออีกสัก2 คนได้ไหม
โอ้ เอาเห็นนกเป็นฝูงอย่างนี้แล้วนี่ไงนกมาแล้ว
เอาลูกหน่อยเอาลูกหน่อยปะ
ไปกันเถอะ
เดี๋ยวป้าพาไปเล่นบ้านบอลไปไหมลูก ไปไหม
แม่ค่ะ
โอ้ยบอกเลยเว้ย
ปุยป้าอยากได้ อะไรนะคะ
บอกก็ปลาลวก
อะไรเนาะ ปุยป้าอยากได้ลูกบอลกี่ลูกคะ อยากได้ลูกบอลกี่ลูกคะ ห่วย มันก็หยาบคือพอมันแถะ ฮะ คนนี้เรียบร้อยเหมือนแม่เนาะ
มาคนนี้คนนี้
คุณมาลูกคุณมาลูกเลย
อยากได้ลูกบอลกี่ลูกนะ
อันน
ตอบตรงคำถามมาเนาะ
เอาตรงนะ ถ้าในอนาคตกูว่าลูกกูเป็นแบบนี้แหละ เหมือนพ่อเลย มานี่ก่อนลูกเร็วน้ำเหนือ กลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อน
มานี่เร็วมานี่เร็วเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้ากัน
น้ำเหนือ มันกับว่าซื้อน้ำเหนือเนาะ ป่ะเดี๋ยวป้าพาไปเล่นบ้านบอลกันดีกว่าเนาะ ไปใช่ไหม ไปใช่ไหมลูก
ไปกันดีกว่า
ไปบ้านบอลไหมลูกได้ลูกบอลประมาณ10 ลูกเลยนะลูกใหญ่ขนาดนี้เลย ไปไหมลูก
แม่นุก
แม่แม่นุก
มา ไป
ป้าป้านุก
เรา
แม่แม่นุก
เอาห้าลูก
ลูกถือไม้เลยลูก
ป้าป้านุก
โอ้ย
จะเอาห้าลูก
ถ้าจะเอา5 ลูกต้องเรียก
นอน
ป้าป้านุกกับมาม่าไปก่อน
ป้าป้านุกกับ แม่แม่ไป
ป้าชีวิตนี้ผมมีความสุขมากเลยที่ผมได้ใช้ชีวิตคู่แล้วก็มีลูกกับคุณทั้ง3 คน ต่อจากนี้ผมจะดูแลลูกผมทั้ง3 คนให้ดีที่สุด ไปลูก ไปเล่นบ้านบอลกันดีกว่าเดี๋ยวป้าพาไป
มา